สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดอาชีพ จูนภรรยาหนุ่มกะลา เก่ง สวย ฉลาด ไม่ธรรมดา จากกรณีทางด้านจูนเพ็ญสุรี ภรรยาหลวงของหนุ่มกะลา มาสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สาม สิบล้านบาท และทางด้านหนุ่มกะลาประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สาม กลางรายการอีกด้วย และสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุด โดยในตอนนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าจูนภรรยาของหนุ่มกะลานั้นเป็นแม่บ้าน แต่ความจริงคือคุณจูนเป็น เอช อาร์ ระดับสูงของธนาคารแห่งหนึ่ง บางคนยังมองว่าเขาเป็นแม่บ้าน หาผัวเลี้ยง แต่ถ้าไปดูสัมภาษณ์งาน การแต่งตัวจะรู้ว่าทำงานมาตลอด และแพลนกันว่าเมื่อไหร่ผัวไม่มีงานร้องเพลง เขาจะเป็นคนหาเลี้ยงเอง ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ